สวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อกันอีกคือเก่าครับ มาบ่ทันครับมื้อนี้ ดอกตัวเมียบานก่อนแล้วครับ ปัญหาครับ บ่มีดอกตัวผู้ผสมครับ เด้อครับ บ่มีเลยครับ แล้วก็มาบ่ทันครับ มาไม่ทัน บานก่อนแล้ว เฮาก็บ่ฮู้ครับว่ามันสิบาน นี่ครับ ไม่ทันแล้วครับ หล่นแท้ หล่นแท้ๆ เลย หลังจากเมื่อคืนนี่ฝนตกครับ เพราะว่าก็ตกบ่แฮง นี่ครับ ฟักทอง นี่ครับ ภาพรวม โอ้ย จะได้มาจอบทุกมื้อนะครับ บัดทีนี้ น่าจะจักหน่อยก็น่าก็สิออกหลายแล้ว ออกหลายแล้ว พลาดแล้วครับ หน่วยหนึ่ง นี่ครับ ตัวผู้กะออกบ่ทันกันครับ ออกบ่ทันกันเลย พลาดแล้วครับ บานแล้ว บานแล้ว ดอกตัวผู้ออกไม่ทันครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ก็ ว่าสิบานทันกัน บ่ทันครับ ตัวผู้บ่ทันครับนี่ ครับผม อัปเดตส่ำนี้ก่อนครับ พบพ้อกันใหม่ครับ